แซ่บๆเลยค่ะกินด้วยกันนะคะ ไม่ได้กินนานแล้วมะขาม มากินด้วยกันนะคะ ไปแล้วนะคะขอบคุณที่รับชมค่ะเดี๋ยวขอตัวไปกินมะขาม แซ่บๆเลยค่ะกินด้วยกันนะคะ ซื้อมาเมื่อเช้าพาลูกชายไปเดินเล่น เห็นแล้วก็นึกอยาก มะขามเขาไม่สด จะเหนียวนิด ซื้อมาเมื่อเช้าพาลูกชายไปเดินเล่น เห็นแล้วก็นึกอยาก มะขามเขาไม่สด จะเหนียวนิดสวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมากินมะขามน้อยนะคะนอกจาก I love you แล้วก็กินลูกอมเยอะขมปากค่ะ อยากกินของเปรี้ยว มะขามก็เหี่ยว ไม่สดเท่าไหร่ แต่อย่างที่บอก กินลูกอมเยอะและขมปาก มะขามน้อย สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมากินมะขามน้อยนะคะนอกจาก I love you แล้วก็กินลูกอมเยอะขมปากค่ะ อยากกินของเปรี้ยว ไม่ได้กินนานแล้วมะขาม มากินด้วยกันนะคะ ถ้าได้ปิ้งจากต้นนี้คงจะแซ่บ ถ้าได้ปิ้งจากต้นนี้คงจะแซ่บ เอาไว้แซ่บ ก็เลยอยากกินของเปรี้ยว อร่อย ไปแล้วนะคะขอบคุณที่รับชมค่ะเดี๋ยวขอตัวไปกินมะขาม กินมะขามก็ไม่อร่อยนะ แต่ก็กิน รู้สึกอยากกิน รู้สึกชื่นเวลากิน สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมากินมะขามน้อยนะคะ นอกจาก I love you แล้วก็กินลูกอมเยอะขมปากค่ะ อยากกินของเปรี้ยว ขมปากกินอะไรก็ไม่อร่อย ขมปากกินอะไรก็ไม่อร่อย เอาไว้แซ่บ ไปแล้วนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะเดี๋ยวขอตัวไปกินมะขาม มะขามเขาไม่สด จะเหนียวนี่ มะขามเขาไม่สด จะเหนียวนี่ขมปากกินอะไรก็ไม่อร่อย นิดนึง มะขามน้อย ไม่มีงานส่งด้วย ไม่มีงานส่ง AI กินมะขามก็ไม่อร่อยนะ แต่ก็กิน รู้สึกอยากกิน รู้สึกชื่นเวลากิน มะขามก็เหี่ยวเหี่ยว กินมะขามก็ไม่อร่อยนะ แต่ก็กิน รู้สึกอยากกิน รู้สึกชื่นเวลากิน ไปแล้วนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะเดี๋ยวขอตัวไปกินมะขาม ถ้าได้ปิ้งจากต้นนี้คงจะแซ่บ ถามก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า มะขามก็เหี่ยว ไม่สดเท่าไหร่ แต่อย่างที่บอก มีลูกอมเยอะและขมปาก ไปแล้วนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปกินมะขาม ถ้าได้ปีนจากต้นนี้คงจะแซ่บ ถามก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมากินมะขามน้อยนะคะ นอกจาก I love you แล้วก็กินลูกอมเยอะขมปากค่ะ อยากกินของเปรี้ยว ไม่มีงานส่งด้วย ไม่มีงานส่ง AI มะขามน้อย ถ้าได้ปีนจากต้นนี้คงจะแซ่บ ถามก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า กินมะขามก็ไม่อร่อยนะ แต่ก็กิน รู้สึกอยากกิน จะได้สดชื่นเวลากิน มะขามน้อย ถ้าได้ปีนจากต้นนี้คงจะแซ่บ มะขามก็เหี่ยว ไม่สดเท่าไหร่ แต่อย่างที่บอก มีลูกอมเยอะและขมปาก ซื้อมาเมื่อเช้าพาลูกชายไปเดินเล่น เห็นแล้วก็นึกอยาก ซื้อมาเมื่อเช้าพาลูกชายไปเดินเล่น เห็นแล้วก็นึกอยาก มะขามก็ไม่สด จะเหี่ยวนี่ มะขามก็ไม่สด จะเหี่ยวนี่ ไปแล้วนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปกินมะขามนะ อร่อยแซ่บ ลูกเล็กๆแต่เปรี้ยว โอ้โห รู้สึกซ่าเลย กินมะขามก็ไม่อร่อยนะ แต่ก็กิน รู้สึกอยากกิน รู้สึกชื่นเวลากิน แซ่บๆเลยค่ะกินด้วยกันนะคะ